โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Neing NpS แล้วก็มาต่อกันในเกม GrandmaIsthatyou EP 2 นะครับ น่าจะเป็น EP จบแล้ว มา ต่อกันเลย นะครับ เราก็ตื่นมาจากฝันร้าย
ขอบคุณพระเจ้าที่มันเป็นแค่ความฝัน
ก็ยังไม่ชินกับเสียง AI อยู่ดีอะ
มันน่ากลัวมาก
เสียงแบบมันน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วฮะ ต่อเขาให้เราทำอะไร มีอะไรบอกไหม ไม่มี สำรวจห้องนอนเราหน่อยนะครับ เมื่อวานมืดแบบมืดเกิน ไม่มี เปิดผ้าม่านได้ไหมผ้าม่านลายแบบโคตรโบราณ เปิดตู้เปิดอะไรไม่ได้เลยนะครับ สิงโต Paddle Pop รูปภาพ โอเคปะ เปิดนะครับ เปิดกลางวันไม่น่ามีอะไรหลอนแล้วเนาะไปหาคุณยายดีกว่า คุณยายครับ ผมมาแล้ว อ้าว ยายหาย เปิดหีบสมบัติยายได้ไหมเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลยนะครับไป ยายน่าจะอยู่ข้างล่าง ไปกินข้าวหรือเปล่า ส่วนอีห้องข้างบนนี้เราก็ยังขึ้นไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม ไม่ได้นะครับ ไปหาคุณยายดีกว่า เราจะเป็นหลานที่ดีนะครับ หลานที่ดีหวังมรดก <laughs> ดีจัดเลย คุณยายไม่อยู่ คุณยายอยู่ไหน ฮัลโหล ห้องน้ำไม่อยู่นะฮะ ห้องครัว ว่าคุณยายหาย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เค้ก หลังบ้าน เปิดประตูอัดหน้า คุณยายอยู่ไหน คุณยายครับ คุณยายครับ ยายอยู่ไหนครับ เปิดได้ไหมอันเนี้ย โรงเก็บของห้องเก็บของ เปิดไม่ได้ เป็น prop เฉยๆหรือยังไง คุณยายอยู่ไหน ผมยังหาข้างบนไม่ครบ แต่เพลงมาแล้ว <laughs> เสียงบรรยากาศเพลงแบบ เดี๋ยว โอเค นึกว่าลืมกดอัด <laughs> นะฮะ งั้นเข้าทางประตูหน้า อ๋อคุณยายอยู่ตรงนู้นโอเค เมื่อกี้ผมไม่เห็น นะฮะ นี่ตรงระเบียง คุณยายมารับลมเปิดได้แค่ฝั่งเดียวด้วย ฟังเสียงคุณยายนะฮะทุกคน
สวัสดีตอนเช้านะเด็กน้อย
ครับ
แม่รอหนูอยู่นะ แม่ทำซุปเนื้อกับพาสต้าไว้ให้แล้ว ในครัว
จ้ะ
กินก่อนเย็นนะ
ครับผม แม่สรุปเป็นแม่หรือเป็นยายเป็นยายสิ เรามาดูแลนะเขานะครับอยู่ในครัวซุปเนื้อ กุ้งกริ้งกุ้งกริ้งอันนี้เหรอ ว้าว นี่มันสปาเกตตี้นี่ ซุปเนื้อก็มาว่ะคุณยาย กินอิ่มแล้ว
นี่อาจเป็นอาหารที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยกิน
อ้าว
ฉันรู้สึกคลื่นไส้ รสชาติ เหมือนทำมาจากเนื้อหนู
ใจเย็นไอ้หนุ่ม ก็มีไก่นี่ คุณยายเขาคงไม่เอาเนื้อหนูมาทำให้กินหรอก ใช่ไหมมันมีไข่ด้วย แล้วก็ไปหาคุณยายต่อนะครับเย็นแล้วเหรอ อ๋อยัง อร่อยมากเลยครับคุณยาย แต่ตัวละคร
หนูชอบอาหารไหมลูก
ครับ
ยายคงใส่เครื่องเทศมากเกินไปหน่อย ยายแก่แล้ว ตาก็ไม่ค่อยเห็นชัดแล้วนะ
ครับ
แล้วเสียงของยาย
โมโนโทนมากครับยาย
มันก็ทุ้มขึ้น เกือบเหมือนเสียงผู้ชายเลยใช่ไหม
อ่า
ทั้งหมดก็เพราะบุหรี่นั่นแหละ ตอนยายยังสาว ทุกคนชอบเสียงของยาย
อืม
มักจะขอให้ยายร้องเพลงเสมอ แต่ตาของหนูไม่เคยชอบเลย
ทำไม
โบโบ
อ่ะโบโบมา
ยายลืมให้อาหารมัน ไปที่ห้องเก็บของหลังบ้านแล้วเอากระดูกมาให้โบโบหน่อยลูก
ครับผม
ไปเถอะเร็วเข้า
ครับผม เอาอาหารให้โบโบห้องเก็บของข้างหลังบ้านนะครับ ไอหมาตัวนั้นมันจะกัดเราไหม หมาที่เห่า หมาผีหรือเปล่าไม่รู้เราไม่เคยเห็นตัวมันเลยโอ๊ะ เอ้ย โบโบ อ้าวโหแม่งผีหลอกชัดเมื่อกี้ผมมาเปิดแต่มันเปิดไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือแบบเปิดต้อนรับอย่างดีเลย แล้วเลื่อย ใช่เลื่อยไหม What the heck โอ้โห อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อย กระดูก อันเบลเลอร์ โบโบต้องตัวใหญ่ขนาดไหน <laughs> โบโบมันต้องตัวใหญ่ขนาดไหนทุกคน กระดูกอย่างกับกระดูกไดโนเสาร์ ทำไมผมเดินช้าผมกดชิปแล้วนะ กระดูกอย่างกับกระดูกไดโนเสาร์ ทุกคนว่ายังไง เจ้าโบโบ เจ้าโบโบเจ้าโบโบ อ๋อนี่ไงหมา สวัสดี แกจะไม่กัดฉันใช่ไหม ฉันไปแล้วนะเจ้าโบโบ ไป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 เข้าไปหาคุณยาย ปิดประตูอัดหน้าตัวเองเฉยเลย ครับให้อาหารโบโบเสร็จแล้วครับ ตัด
โบโบก็แก่แล้วเหมือนกัน ตอนกลางวันมันนอน ตอนกลางคืนมันวิ่งไปทั่วบ้าน เมื่อก่อนมันตามฉันทั้งวัน ตอนนี้เราทั้งคู่ก็เหนื่อยแล้ว เราอยู่บ้านหลังนี้มา7 ปีแล้ว
อือหือ
ผู้คนจากไปหมด แต่โบโบยังอยู่ ปู่ของเจ้าชื่อเอ็ดเวิร์ดก็เคยอยู่ที่นี่
อืม
เขาชอบอาหารที่ฉันทำมาก แล้ววันหนึ่งเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย
อ้าว
ไม่มีจดหมายไม่มีคำอำลา วันนั้นฉันเข้าใจเลยว่า สิ่งที่กัดกินจิตใจคนมากที่สุดก็คือความเงียบ ความเหงาทำให้คนเราทำเรื่องแปลกๆลูกเอ๋ย เมื่อไม่มีใครให้พูดด้วย เจ้าก็จะเริ่มพูดกับกำแพงกระจกแล้วก็ภาพวาด
ครับ
ตอนนั้นเองที่โบโบเข้ามาในชีวิตฉัน ตั้งแต่วันนั้นมันไม่เคยจากฉันไปไหนเลย ฉันว่าน่าจะลืมกุญแจไว้ในห้องใต้ดินอีกแล้ว
กุญแจอะไรครับยาย
แก่แล้วก็แบบนี้แหละ เริ่มจากลืมหน้าลืมวันเวลา แล้วก็ลืมว่าของอยู่ที่ไหน
โอ้แต่กำแพงยังสูงอ่ะ
ลูกเอ๋ย อย่าเข้าไปในห้องที่ล็อกไว้นะ
ครับ ทำไมครับ
เข้าใจไหม ตอนนี้ไปที่ห้องใต้ดินแล้วเอากุญแจมาซิลูกจ๋า
<laughs> ว่ายายไม่เก็บศพตาไว้ในห้องกันชัวร์ โอ้โห อะไรนะ ห้องใต้หลังคาหรือห้องใต้ดินนะยาย ใต้หลังคาใช่ไหม
ตอนนี้ไปที่ห้องใต้ดินแล้วเอากุญแจมาซิลูกจ๋า
ใต้หลังคาใช่ไหม ยายคงไม่มีห้องใต้ดินหรอกเนอะ ห้องที่ล็อกไว้ห้องข้างหลัง
ย่าของฉันกินเค้ก แต่ให้ฉันกินอาหารที่น่าขยะแขยงพวกนั้น
ทำไมอ่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วมัน อ่ะ มันล็อก ห้องใต้ดินเหรอบ้านเรามีห้องใต้ดินด้วยเหรอวะ เอ้า ยายหาย เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือเดินหาไปทั่วเลยนะห้องใต้ดินอยู่ไหน เอ้า ยายไม่อยู่ ทุกคนยายไม่อยู่ แล้วยายอยู่ไหน ล็อก
นี่ต้องเป็นคลาร่าในรูปแน่ๆ เธอเกิดอะไรขึ้นกันนะ ภาพบนผนังน่ากลัวมาก
ไหน
แล้วไอ้สิ่งดำๆนั่นคืออะไร
เออว่ะ What the heck อะไรวะขออ่านโน้ตแป๊บ เก็บสิพี่ พี่ครับเก็บ วันนี้คุณ วินสโลวาดภาพเหมือนของฉันตอนที่เธอบอกว่าอยากวาดฉันฉันรู้สึกดีใจในตอนแรกเหมือนตัวเองพิเศษแต่หลังจากนั้นฉันก็นึกถึงภาพของเด็กสาวคนอื่นๆที่แขวนอยู่ตามทางเดินเด็กสาวเหล่านั้นเคยทำงานในบ้านนี้ก่อนฉันแล้วพวกเธอก็หายตัวไปอย่างกระทันหันโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ พวกเธอเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะเมื่อฉันพยายามถามคุณวินสโล เธอก็ทำเป็นไม่ได้ยิน ยายจับคนมาไว้ในภาพวาดบ่ มันยังไงกัน What the heck น่ากลัวอยู่เด้อ แล้ว ยังไงผมออกไปได้ด้วยเหรอ ออกมาได้แค่นี้ โอ้โห โอ้โห เปิดภาพนี้ได้ไหม ไม่ เปิดลิ้นชักอะไรไม่ได้เลยนะฮะ งั้นผมออก
ผมไม่ได้เพิ่งบอกคุณเมื่อกี้เหรอว่าอย่าเข้าไปในห้องที่ล็อกไว้ คุณหูหนวกหรือโง่
ขอโทษครับคุณยาย
นี่คือบ้านของผม คุณจะทำตามที่ผมบอก คุณถูกลงโทษจนถึงคืนนี้ ไปที่ห้องของคุณและอย่าออกมาจนกว่าจะค่ำคืนนี้ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นอีก มันจะไม่ดีสำหรับคุณ
ครับคุณยาย
คุณยาย หนูขอโทษจริงๆ หนูแค่สงสัยเฉยๆ หนูสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ได้โปรดนะคุณยาย
ได้โปรดนะครับคุณยายครับ สรุปผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับพูดหนูพูดฉัน แล้วคุณยายจะไปไหนวะ ผมอยากรู้อะ คุณยายแกเดินกอดอกเหรอวะ เดิน ค่อยๆเดินแล้วมืออีกข้างหนึ่งยายไปไหนวะ เออ ไปครับไปครับยายครับไปครับ ผมอยากรู้จังข้างบนมีอะไร ยาย ยาย เอ้ย ยายเดินมาส่งผมเหรอ
ฉันไปนอนดีกว่า
ฉันเป็นไง
เวลาจะผ่านไปเร็วขึ้น
โอเค นอนก็ได้ไอ้หนุ่ม ปวดหัวกับมุมกล้องอยู่นะเนี่ย ขออนุญาต หึ What the fuck น้ำมึง อะไรวะเนี่ย อือหือ ก็คือรูปของคนที่อยู่บนผนัง หืม เดี๋ยวนะ มันหันมาด้วยว่ะ เสียงเพลงดับ อยู่ดีก็ดับ ครับ แค่ ถอดหูฟังแป๊บ วิแดงแจ๋คุณยายคุณยายอยู่ทำไมต้องอ้าวอีเหี้ย แปลก
ขอบคุณพระเจ้าที่มันเป็นแค่ความฝัน
ๆ
มันน่ากลัวมาก
เสียงพี่ดูไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับพี่ อ๋อมีไฟฉาย แต่ <laughs> คุณดู ไฟฉายไม่เลือดโคตรแปลกตาอหย่างวะ ฮาร่า โอ้โห คุณยายจะหลับไปหรือยังครับ
ฉันรอหนูอยู่นะลูก
ครับ โอ้ย
หวังว่าคราวนี้หนูจะเชื่อฟังฉัน ฉันไม่อยากลงโทษหนู
ครับ
ฉันทำแซนด์วิชใส่เนื้อไว้ให้ อยู่ในครัว
ครับผม
กินก่อนที่จะเย็นนะ ฉันง่วงมาก อีกเดี๋ยวจะเข้านอนแล้ว ทานให้อร่อยนะ
โอ้โหขอบคุณครับคุณยายงั้นผมไปกินแซนด์วิชแล้วนะ ไปละครับ แล้วเกิดผมไม่ฟัง อันนา จัง ฟังฮัว ซาร่า แคทเธอรีน เซเนป มาเรีย อันนี้น่าจะเป็นลูกของ คาร่านะครับเอ้ยติด ครับ ไปกินแซนด์วิชที่คุณยายเดี๋ยวนะ อ๋อตกใจผมเห็นเป็นคน ที่คุณยายทำไว้ให้กันนะครับจึ๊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 บ แซนด์วิชเนื้อ ดูน่ากลัวจังวะ งับ อร่อยจังเลย <laughs> อ้าว เอ้ย
ฉันคิดว่าฉันจะอ้วก
แล้วไงอะครับไม่กินไม่หมดคุณยายไม่ว่าเหรอ แล้วต้องไปไหนต่อห้องน้ำปะ ฉันคิดว่าฉันจะอ้วก อ่าฮะ โอ้ห้องน้ำอย่างมืดอะแล้วผมไปไหนต่อเนี่ย ผมต้องไปนอนใช่ไหม
ถ้ายายหลับอยู่ฉันก็แอบเข้าไปในห้องอีกห้องได้ เธอเอากุญแจไปไว้ที่ไหนนะ
เธอเอากุญแจไปไว้ที่ไหนนะ ห้องใต้หลังคาหรือเปล่า ล็อกแล้วมันมืดมาก ใช่มันผมมีไฟฉายผมลืมไปดอลลี่ถอยหลังลงนะครับเอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
นี่ไงกุญแจ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยเสียงยายกล ปิดประตูให้นะครับคุณยาย เหมียว เหมียวเลย ห้องนี้เหรอ ไอ อะไรอะ ไฟฉายดิมืดจัดเลย แต่ไฟฉายมันหันแปลกๆนะครับ ห้องของคาร่าเหรอ มันก็ดูไม่มีอะไรนะทำไมยายถึงไม่ให้เราเข้ามาวะ รูปนก กองหนังสือ ต้นไม้ ก็ไม่มีอะไรนี่ นะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะแสบตากันหรือเปล่าผมหมุนกล้องนี้ เอ้ย ปึ๊บ <laughs> น่ากลัวจัง
ฉันอยู่ที่ไหน
What
หัวของฉัน
ว่าของฉัน โอ้โห คุณยายนี่ต้องเป็นแบบลูกค้าชั้นดีของ ตู้เย็นแน่เลยโอ้ยไม่มีชื่อและอันเนี้ยคาร่าโอ้โห what the fuck อ๋อ คุณยายเนื้อพวกนี้โอ้โห อร่อยเหรอครับอืมอือหือ ผมไม่เปิดละผมรู้ละ ในนี้แม่ง ทุกคนโอ้โห คุณยายเรี่ยวแรงมาจากไหนวะ ว่าคุณยายแม่งทำบูชา ซาตานชัวร์ๆเอ๊ะประตูใช่ปะ เปิดไม่ได้ แล้วผมต้องทำยังไงมีโน้ตนี่ไงโน้ต กดไอ้หนุ่ม คุณวินสโลเสียสติไปแล้วเธอฆ่าผู้หญิงทุกคนที่ทำงานที่นี่ก่อนฉันและเก็บเนื้อของพวกเธอไว้ในตู้เย็นฉันเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาหลายวันฉันกินเนื้อของพวกเธอเข้าไปและเธอเอากระดูกของ พวกเธอให้โบโบกินฉันไม่อยากเป็นรายต่อไปขอร้องละใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันกลัวมากคาร่าแซนเดอร์ โหเนื้อเรื่องก็ได้อยู่นะ เก็บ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 สิพี่ เก็บ ผมต้องทำอะไรแงะอันนี้เหรอ ไม่ได้ อือฮึ เก็บมาแล้วไง ทำอะไรได้ ผมไม่อยากจะเปิดเลย มันก็ไม่มีอะไรที่ผมทำได้นี่หว่า ปิดดิพี่ปิดโอ้ยไม่อยากเปิด อ๋อที่นี่คือห้องใต้บันไดเหรอ ยายนั่นเนี่ย อ้าว โอ้โหก็คือผมต้องหนีคุณยายว่างั้นเถอะ
ฉันต้องหนีออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่งั้นย่าของฉันจะฆ่าฉันด้วย
โอ้ล็อก ชิว กุ้งกริ้ง
ยายของฉัน แกบ้าจริงๆ ตอนที่ฉันเห็นรูปวาดน่ากลัวพวกนั้น
ไอ้โบโบ
ฉันควรจะรู้แล้วสิ
<laughs> คืออะไรวะห้ามให้หมากัดด้วยเหรอ <laughs> คือแบบ
ฉันต้องหนีออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นย่าของฉันจะฆ่าฉันด้วย
แล้วไขควงที่ผมเก็บมาเมื่อกี้อ่ะ
ยายของฉัน แกบ้าจริงๆ ตอนที่ฉันเห็นรูปวาดน่ากลัวพวกนั้น ฉันควรจะรู้แล้วสิ พอตั้งแต่ตาออกไป
แล้วความกลัวนี่คือวิ่งได้แค่นี้เหรอพี่
ยายก็กลัวการอยู่คนเดียวมาก ถึงได้วาดรูปผู้หญิงพวกนั้น
เฮ้ยหมามา
แกไม่อยากให้ใคร ทิ้งแกไป
หมามาผมวิ่งลัดผมวิ่งลัด ผมไม่เห็นหมาด้วยเหอะ อยู่ทางซ้าย ความน่ากลัวนี่คืออะไร ความน่ากลัวนี่คืออะไรทุกคนผมไม่เคยเจออะไรที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย น่ากลัวจัดน่ากลัวจัด <laughs> ไอ้ เกมแม่งอย่างแห้งอ่ะทุกคนยายก็แบบไม่มีความน่ากลัวเลย แต่ตอนนี้ไอ้โบโบเนี่ยอยู่ข้างหูผมเนี่ยออกมันจะ easy ขนาดนั้นไหม ออกบ่ได้แล้วผมออกทางไหนล่ะครับ อะไร และอะไรกัด เอ้า ไออย่างวะ
ฉันต้องหนีออกจาก
แล้วประตูกว่าจะเปิดได้แต่ละบานคือแบบ
เนี่ยคือมันมาถึงแล้วเว้ย ฉันต้องหนีออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นย่าของฉันจะฆ่าฉันด้วย ยายของฉัน บ้าจริงๆมาวิ่งตามหาล่ะตอนที่ฉันเห็นรูปวาดน่ากลัวพวกนั้นฉันควรจะรู้แล้วสิพอตั้งแต่ตาออกไปยายก็กลัวการอยู่คนเดียวมาก ถึงได้วาดรูปผู้หญิงพวกนั้น
แกไม่อยากให้ใคร ทิ้งแกไป
เฮ้ย เสียงหมามันเงียบไปเว้ยทุกคน เอาล่ะรอบนี้ผมต้องรอด <laughs> เอา ไอหมาเวนเอ้ย อยู่ไกลเสียงอยู่ไกลอยู่เสียงอยู่ไกลอยู่ มาใกล้แล้วไอหมาเวนนี่มาใกล้แล้ว ไกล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 อยู่ไกลอยู่ ไกลจริงเปล่าวะ เย้ เฮ้ย โอ้ โอเคนึกว่าจะไม่รอด
ฉันฝันร้ายหรือว่า ยายของฉันบ้าจริงๆกันแน่ ฉันกลัวมากเลย
ฉันกลัวมากเลย ขอร้องเหอะ ขอร้องว่าคุณแม่อย่าให้ผมไปหาคุณยายได้ไหม เดินได้ปะ อะ อ๋ออ่ะฮะ ฮะ cutscene เหรอ เอ้า <laughs> นี่คือฉากจบของคุณเหรอ <laughs> What the fuck โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Grandma Is That You นะครับ ก็คุณยายนั่นใช่คุณไหม <laughs> เพราะถ้ายายอย่างนี้ผมก็ไม่กลัวจริง <laughs> โอเคครับ ถ้าเพื่อนดูถึงตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าครับ ว่าจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย